อยากทราบเรื่องกรรมของตระกูลครับ ตระกูลผม ใครที่มีลูกเป็นชายส่วนใหญ่จะเป็นบ้าหมด ตอนนี้สงสัยครับ ว่าเพราะอะไรเป็นทั้งตระกูลเลย
ตระกูลนามสกุลอะไรเหรอคะ ต้องเขียนมาด้วยนิดนึงเนาะ
หรอ ที่ผมปกติตอนนี้ก็คือพระทำพิธีแยกออกจากตระกูลมาเปลี่ยนนามสกุลไปเลย
อืม คือเรื่องเหล่านี้ไม่แปลกนะคะพี่บ๊วย เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยได้ทำ เอ่อ อาชีพจำนองจำนำที่ดินเนาะ แล้วก็ไปโกงเขา คราวนี้คนที่เขาโดนเอาเปรียบก็จะทำพิธีสาปแช่ง ทำของใส่ เลนก็เคยเจอเคสแบบนี้หลายๆครอบครัวเหมือนกันที่ว่าถูกทำของใส่ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย สาปแช่งว่า
อืม
เอ่อ ใครเป็นลูกชายของตระกูลนี้ขอให้ชิบหาย ขอให้มีแต่สิ่งไม่ดี
อ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะพี่บ๊วย บางคนก็เหมือนแบบตายไปจนหมดตระกูลเลยก็มีพี่บ๊วย ดังนั้น
แต่คนที่
ค่ะ
ทำของใส่คนอื่นเขาก็ติดกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขายอมแลกพี่บ๊วย เขายอมแลกกับบุญกุศลที่เขาเคยสร้างมา มันติดกันอยู่แล้ว ถึงเขาจะล่วงลับชีวิตไปแล้ว เขาก็ต้องวนอยู่ในวัฏสงสาร อยู่ในบ่วงเวรกรรมที่เขาทำของใส่ผู้อื่นเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้ไม่จบไม่สิ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่บ๊วย ก็อย่างที่พี่บ๊วยเคยบอก อย่างที่อาจารย์ก็เคยบอกอ่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะว่า การที่เกิดบนโลกมนุษย์เนี่ย แล้วเรามีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ย มันแป๊บเดียวแค่ชาติเนี้ย แต่ถ้าเราเกิดหรือเราฟื้นในโลกแห่งวิญญาณ มันยาวนานมากๆ ถูกไหมคะ
ครับ